สวัสดีครับพบกับผม Drseng Mentor ครับ ช่องสาระความรู้เพื่อใช้ในการทำงานและการทำธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิผลครับ วันนี้อาจารย์จะชวนคุยเรื่องที่สำคัญมากในการใช้ชีวิตทั้งชีวิตประจำวันชีวิตส่วนตัวชีวิตการทำงานชีวิตครอบครัวได้หมดนะครับอืมนะ สื่อสารอย่างไรงานได้ผลและคนได้ใจครับ เคยมีอารมณ์นี้ไหมครับสื่อสาร ตรงประเด็นมากเลยงานได้ผลเป๊ะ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 แต่คนตายเรียบ <laughs> ขัดใจคน หรือพยายามที่ทำให้คนรู้สึกดีปลื้มได้ใจอะนะครับแต่คุยไม่รู้เรื่องเลยอ้อมไปอ้อมมาโยไปโยมานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นที่จะชวนคุยนะครับสื่อสารอย่างไรงานได้ผลคนได้ใจวันนี้อาจารย์เตรียมไว้หกเรื่องด้วยกันนะครับ อ่ะเราไปดูทีละเรื่องกันเนาะเรื่องที่หนึ่งครับ เราต้องมีภาษากายที่ กระตือรือร้นก่อนนะครับนะกระฉับกระเฉงนะสายตารอยยิ้มต้องมาเนาะ อืมอะไรล่ะตั้งเป้าหมายอารมณ์ให้มันสดใสสดชื่นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าการสื่อสารดีมันเป็นสินทรัพย์ การสื่อสารไม่ดีก็เป็นหนี้สินได้นั้นเราต้องสร้างทรัพย์สินไว้ก่อน กระตือรือร้นไว้ก่อน นะรู้สึกดีที่จะสื่อสารกับผู้คนไว้ก่อน คนก็จะรู้นะครับว่าเราต้องการการมีส่วนร่วมนะเราเป็นทีมเดียวกันเราเป็น successor ของทีมอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเนาะ อืม เราตอบสนองไวนะครับไม่ใช่ว่ามาหน้าหงิกจิตตกซึมเศร้าเท้าคางโอ้อันนี้ไม่ได้เลยนะ บางคนเล่นแต่สมาร์ทโฟนนะ คนทำงานเก่งๆเขาจะรู้ภาษากายของใครที่ใช่ภาษากายใครที่ไม่ใช่ที่จะไปต่อใครไม่ไปต่อจะดูจากภาษากายเพราะฉะนั้นการสื่อสารยังไม่ทันได้สื่อสารเลยแค่ภาษากาย ก็ได้ใจคนแล้ว เรื่องเล็กๆก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องใหญ่ๆก็จะเล็กลงท่านเดี๋ยวต้องดูกระตือร้นไว้ก่อนครับข้อที่สองครับ ประเด็นในการสื่อสารต้องชัดเจนครับ พูดให้เป็นประเด็นประเด็นซะนะครับอย่าพูดไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ส่วนใหญ่อาจารย์จะเน้นใช้ rule of three กฎสามประการกฎสามประเด็นกฎสามข้อ มันยังพอจำได้เนาะพูดแต่ละเรื่องขมวดปมให้เป็นสามข้อไว้ อืม ถามว่าสองข้อได้ไม่ได้สี่ข้อได้ไม่ได้แต่สี่ข้อจะจำไม่ค่อยได้ละนะครับแล้วคนจะจดจำได้ประมาณสักสามข้อนี่แหละเราก็เลยใช้ rule of three แบ่งเป็นประเด็นประเด็นสามประเด็นในแต่ละเรื่อง อืม เราก็จะมุ่งไปสู่ประเด็นนั้น ไม่ใช่ขึ้นต้นอย่างหนึ่งลงท้ายอย่างหนึ่ง อืมนะเพราะเราต้องพูดเป็นประเด็นประเด็นไว้นะครับ ขึ้นต้นประเด็นนะหนึ่งนะมันต้องสอดคล้องกันประเด็นสองและประเด็นสาม อืม อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆ แล้วคนฟังเราก็จะรู้เลยว่าเรามีการสื่อสารอย่างเป็นมืออาชีพมากๆนะครับ แต่เรื่องขมวดให้เป็นประเด็นนะครับ สมมติว่ามีคนถามเรื่องช่วงนี้ฮอตการเมือง มองอย่างไรหลังเลือกตั้ง <laughs> เราก็จะบอกเออมองเป็นสามประเด็นด้วยกันนะ มองเป็นเรื่องพรรคการเมือง เป็นเรื่องกฎกติกานะเป็นเรื่องความพิเศษของกฎหมายเรา <laughs> พิเศษหรือเฉพาะเจาะจงหรือแปลกประหลาดก็ได้นะของกฎหมายเรา <laughs> ที่มีสวมาเลือกนายกด้วย <laughs> อ่ะแล้วก็คุยทีละประเด็นไปนะเป็นต้น เรื่องที่สามครับ เราต้องเลือกวิธีการสื่อสารที่ดีที่สุดคำว่าที่สุดก็คือ เขาอยากฟังเราอะ และอะไรครับและเขา ต้อง happy ด้วยที่จะฟังเรานะครับฟังเราแล้วความสัมพันธ์มันดีเนี่ยเรียกว่าดีที่สุดแล้วอยากฟังเราด้วยนะถ้าฟังถ้าไม่อยากฟังเราก็จบตั้งแต่ต้นแล้วเราว่าจริงไหม เช่นเอาเป็นลักษณะงานแล้วกันเนาะสมมุติเราแนะนำเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมงานเนี่ยเสนอโครงการโครงการหนึ่ง แล้วมันดูไม่ work เลยมันไม่น่าจะใช่มันไม่น่าจะ work มันน่าจะเสียหายประสบการณ์เราคิดว่าอย่างนั้น แต่เราไม่พูดก็ไม่ได้จริงไหมครับไม่พูดมันก็เสียหายได้ อืมนะเราก็ต้องพูดจริงไหมแล้วพูดอย่างไรล่ะ วิธีการสื่อสารดีที่สุดก็คือว่า อย่าพยายามหลีกเลี่ยงว่าเขาผิดเราถูกเขาจะไม่ฟังเราตั้งแต่ต้นแทนที่เราเจตนาดีจะสื่อสารไปเขาจะไม่ฟังเราแล้วก็จบเลยแล้วว่าจริงไหมครับ เพราะสิ่งที่เราทำได้คืออะไรครับ นะ ที่เอ่อเพื่อนเสนอมาที่เอ่อคุณ เอ บี ซี แล้วแต่ชื่อคนนะเสนอมาอืมเป็นโครงการที่น่าสนใจยังไงก็ตามแต่ ประสบการณ์ผมก็เลยมีความกังวลอยู่บางส่วนละเพราะว่า แต่ว่าอาจจะไม่มั่นใจว่าจะประยุกต์ใช้กับโครงการของพี่ได้หรือเปล่านะ อืมอืมแต่ว่าอยากให้เป็นข้อมูลไปพิจารณาดูถ้าอย่างเงี้ยเขาจะอยากฟังเพราะเราไม่ได้บอกว่าเขาผิดเราถูก ถ้าบอกเขาผิดคืออะไรเออโครงการที่ประสบการณ์ผมไม่ใช่หรอกอย่างนี้ผิดแน่ๆเลยนะมันเจ๊งแน่ๆเลยน่าไปปรับปรุงมาใหม่ไอ้เนี่ย ก็ตรงประเด็นดีแต่เขาไม่ฟังแต่ต้นละก็สร้างเขื่อนกั้นความ ความคิดเราเรียบร้อยละ ถ้าไม่ฟังเราก็จบทุกเรื่องแล้วเราว่าจริงไหมถ้าไม่ให้เขาฟังเราต้องอย่าไปตีตาว่าเขาผิดเราถูกเราเป็นข้อมูลให้เขาพิจารณาไอ้เงี้ยได้เป็นการเรื่องวิธีการสื่อสารที่ที่ดีนะครับอืม เขาอยากฟังเรา และความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นนะครับ นะนะมันก็เลยเล่าไปข้อที่สี่เลยสื่อสารแล้วต้องมั่นใจว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้นเสมอ <laughs> นะเข้าใจเนาะ เพราะคนสื่อสารอะไรมาเนี่ยก็อย่าขวาง คอยตามบ้างก็ได้นะถ้าจะขวางเมื่อไรอย่าลืมนะอย่าบอกว่าไอเดียเขาผิดไอเดียเราถูก นะ เราค่อยตามไปนะครับบางเรื่องไม่เป็นเรื่องแล้วก็ค่อยตามไปนะครับให้มันได้ความสัมพันธ์ที่ดี อืมนะ เรื่องที่ห้าครับ สื่อสารเพื่อเขาไม่ใช่เพื่อเรา มันเป็นยังไงครับเพื่อเขาและไม่ใช่เพื่อเรา สื่อสารนี้ก็ได้นะครับให้เป็นเขาอะเรารู้สึกดีกับเขาอะรู้สึกเป็นประโยชน์ของเขาอะรู้สึกว่าถ้าเขาเสียหายเขาได้รับผลกระทบนะ เรียกว่าสื่อสารเพื่อเขาเช่น สมมติว่าเราจะบอกว่า เออเราต้องดูแลบริษัทเรานะ อุบัติเหตุไฟเรื่องไฟเรื่องอะไรเนี่ยต้องดูแลนะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวบริษัทเสียหายบริษัทเจ๊งได้ อันนี้คือสื่อสารเพื่อเรา <laughs> สมมติว่าเราเป็นหัวหน้าคนหรือเป็นเจ้าของกิจการถ้าสื่อสารเพื่อเขาคืออะไรครับ อืมนะถ้าเกิดเราไม่ดูแลเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยมันกระทบกระทบตัวเองก่อนเลยนะ มันไฟไฟช็อตไฟไหม้ก็ตัวเองเจอก่อนเลยนะถ้าตัวเองเป็นอะไรไปเนี่ยแล้วลูกเมียจะเป็นยังไง อืมและแน่นอนเนาะก็กระทบบริษัทด้วยบริษัทอยู่ไม่ได้ตัวเองก็อยู่ไม่ได้นะ เห็นไหมครับสื่อสารเพื่อเขาก่อนเราค่อยมาเพื่อเรา ไม่ใช่อะไรก็เพื่อเราคุณต้องตั้งใจทำงานนะไม่ฉะนั้นแล้วพี่งานเสียหายหมดเลยพี่งานก็ช้า พี่ส่งงานก็ไม่ทันอันนี้มีแต่พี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 ่แปลว่าเราสื่อสารเพื่อตัวเราเองจริงไหมครับ <laughs> เออเขาอาจจะทำแต่ว่ามันก็ทำไปกันนะเพราะมันเสร็จเสร็จไปจริงไหมเพราะมันไม่ได้ใจอ่ะ อาจจะได้งานแต่ไม่ได้ใจ แปลว่าอะไรหรอถ้าไม่ได้ใจแล้วมันจะไม่ได้งานที่มีคุณภาพหรือ อาจจะไม่ได้งานที่เหนือความคาดหวัง เราจะได้งานแค่ตามสั่ง จริงไหมครับ และเป็นสุดท้ายครับถ้าต้องฟัง นะการการฟังเป็นทักษะการสื่อสารที่สำคัญนะบางครั้งพูดยังไม่สำคัญเท่าฟังเลยจริงไหม ทักษะการฟังที่ดีฟังเพื่อจะเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะตอบ มันเป็นยังไงครับหลายคนฟังเพื่อจะตอบเดี๋ยวไม่รู้ตัว ฟังไปสักพักหนึ่งรู้รู้รู้ไปทำไปทำนี่ทำนู่นเอาอย่างนี้แล้วกันเขาเรียกว่าสวนเคยเจอสวนไหม หรือสวนคนอื่นประจำครับ ฟังเพื่อจะเข้าใจแปลว่าอะไรไม่ว่าใครจะพูดอะไรมาเราต้องฟัง แล้วบอกว่าเราเข้าใจเรื่องอะไรก่อนเราค่อยตอบตอบมันก็ต้องตอบอยู่แล้วแต่ต้องฟังให้เข้าใจก่อนแล้วบอกความเข้าใจว่าเราเข้าใจอะไรนะ นะเราเข้าใจอะไรในตัวเขานะครับเราค่อยตอบอย่างนี้มันจะได้ใจกัน ไม่ใช่จะตอบอย่างเดียวยิ่งเก่งยิ่งตอบ หรือถ้าสนิทกันมากๆก็จะไม่ค่อยเกรงใจก็จะสวนก็จะตอบ ชีวิตคู่หลายคนเป็นนะครับสวนกันไปสวนกันมาเพราะเพราะอะไรเพราะเพราะต่างคนต่างไม่ฟังกันเลย เพราะฉะนั้น ฟังเพื่อจะเข้าใจผู้คนนะครับ อ่ะหกข้อลองนำไปใช้กันนะครับสื่อสารแล้ว งานได้ผลครับ ตามเจตนารมณ์เรานะตามเป้าหมายเราและคนก็สุขใจด้วยนะครับกระตือรือร้นในการสื่อสารนะสร้างทรัพย์สินให้ตัวเองด้วย ประเด็นในการสื่อสาร ต้องชัดเจนนะ rule of three เลือกวิธีการสื่อสารที่ดีที่สุดนะ สื่อสารแล้วเขาต้องอยากรับฟังสารของเราขณะที่ความสัมพันธ์มันดีขึ้น เราไปข้อที่สี่นะครับ พิจารณาเสมอว่าความสัมพันธ์มันดีขึ้นเสมอไหม ไม่ขวางอะนะครับ เราคงคงเคยเจอคนขวางโลกมาเยอะแล้วนะ และแน่นอนเนี่ยการสื่อสารเพื่อเขาด้วยนะ ไม่ใช่เพื่อตัวเราเอง มันจะได้ใจมากกว่า และได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วย และสุดท้ายครับ ฟังเพื่อจะเข้าใจนะครับ ไม่ใช่ฟังเพื่อจะตอบครับ โอเคนะครับก็ก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์กันนะครับ และถ้าใครสนใจนะพัฒนาขีดความสามารถตัวเอง อาจารย์ก็มีเครือข่ายธุรกิจนะครับที่มานะแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะครับ สร้างธุรกิจได้ด้วยนะครับ ก็สามารถที่จะติดตามในที่อยู่ด้านล่างได้นะครับ หรือถ้าใครอยากอบรมดีๆนะสามารถไปองค์กรก็สามารถติดต่อ The Best Training ได้นะครับ เรามีหลักสูตรดีๆให้กับทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ